อุ้ย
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 แมวเหมียว
แมวน่ารักจัง
ทีม
ว้ายนานิ
จบข่าว
พี่แนทเห็นนานี้แล้วอะ
เออ
ฉันยังไม่เห็นเลยนะนี่อยู่ไหนวะ
คือมองเลยไปแล้ว
เห็นแล้วเมื่อกี้
เห็นตัวอี
ว้าย
ว้าย
พี่อย่าดึงหัวหนู
หล่อมาก
เฮ้ยแต่น้องวิ้งนะแต่ละคนอะ
เออ
Target located
ฉันว่าทุกคนออร่า up ขึ้นจากตอนที่เป็น trainee นะ
เออ
อันนี้ดูโตดูสวยขึ้นเยอะเลย
ใช่
ของเป็นแมวหมดอุ้ยเงาก็เป็นแมว
เออว่ะ
ก็นานี้เป็นแมวอะ
ก็แมว อ๋อนานี้เป็นไอ้นี่ว่าแบบเหมือน CSI อะไรอย่างงี้ป่ะคอยตรวจอะตอมอเหรอ
ไม่ใช่
ทีมเซ็กซี่นะ
อุ้ยแมวน่ารักอะแหละโอ้พีมน่ารัก
แมวตัวนี้น่ารัก
ติ
โอ้โหตายแล้ว
โอ้
อุ้ยน้องน้องหน้าตาน่ารัก
ประมูลอะไรเนี่ย
ประมูลนานี้เหรอ
ประมูลอะไรอะ
มามูลของพี่จะไปมูลวันนี้ได้ไง
เอ้ยเป็นโจรเหรอ feel แมวขโมยเหรอ
โจรปะ
เอ้ย แมวขโมยอะ
ท่าเต้นน่ารักนะเมื่อกี้
เป็นแบบสดใสแสบสนเนาะอุ้ยเอแคร์น่ารักอะ
ฉันอยากเป็นโจรแหละวันเนี้ย
ได้อีกคำหนึ่งนะ
See through
ซียูซีทู
เสียงใสมาก
จริง
โอ้เซ็กซี่เซ็กซี่
เฮ้ย
My heart อะ
โอ้โห
ไอ้พวกแมวขโมย อุ้ย
นี่เหรอ
อุ้ยเล่นดีนี่นะ ใช่
เขาเล่นหลายเรื่องเลยอะ
คิดแนปด้วย
โว้
โอ้ย
ได้ยินหมดแล้วฮัลโหล
ฮัลโหลสกาย
เฮ้ยฮะเห็นชอบแมวตัวนี้จริงๆหน้าตาน่ารักไต่ไปทางนี้น้องขึ้นมาปะ
โอ๊ย
แต่น่ารัก
ตัวเล็กมาก
ตัวบางมากเลยอะ
หิวอะ
อู้หูสะบัดผมแรงเหมือนเดิม
พรุ่งนี้ติดไอ้เนี่ยที่จอดรถอะ
เออ เออ ใช่
เออเออ
แล้วเขาบอกที่จอดรถเต็มแกรมมี่อะ
ตอนไปเต้นอะไรนะนั้นก็ที่จอดรถ
แรงอีกนิดอะ
เออ
แต่เพลงติดหูนะ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
อืม
มันเล่นคำง่ายมันเล่นคำ
มีความ ท่อนนี้มีความ summer มากอู้ โอ้ย
อุ้ยแมว
แต่ออร่าขึ้นเยอะมากเลยนะ
จริง
จริง
ดูชายขึ้นเยอะมากเลย
นี่แหละนะ คนเดบิวต์ใหม่
แล้วก็มันเป็นเวลาที่มันมันเหมาะสม
เออ
อุ้
อืมเว้ย
ย
ฝันฝันเนาะ
แล้วก็ประเดิมด้วยพระเอกคนเนี้ย
จริง
จริง
ก็ถูกต้องปะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
อ้าว
อ้าว
หน่านี้อ่ะ
อ้าว
ปลอกคอที่อยู่ในกระเป๋านะก็เปลี่ยนลิฟต์นะคะ
คือแบบมันดูเนียนแบบเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันแบบ
ละมุน มีความละมุน
ละมุน
เออ
สามคนใช่ไหมที่มาจากช่วงถูกปะ
มีเจ้าหญิงมีเอแคร์มีพรีม
ใช่
ใช
เออ
สอง่สามคน
แต่ดีแต่รู้สึกว่าเดบิวต์แล้วมันแบบออร่ามันแบบ
ใช
เออ
ออ่ร่าคนเดย์อะ
ดูโตดูสวย
แล้วสวย
ใช่
ขึ้น
แบบชายสว่างเลยอ่ะ
เอาจริงๆเพลงรู้สึกว่าแอบมีความ ถ้าไม่ได้ดู MV จะรู้สึกว่าเพลง summer นะ
ใช่
เออ
เสียงตอนที่ประสานกันนะดูมีความ summer มาก
มันมีจังหวะกลองบางจังหวะที่มันเหมือนแบบจังหวะกลองที่อยู่แบบตามชายหาดอะไรอย่างนี้
อืม feel feel
ถ้าเต้นน่ารักดี
ท่าเต้นท่าเต้นน่ารักเหรอ
เซ็กซี่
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 ไม่น้องเอแคร์ทำแล้วมันดูน่ารักอะ
ด้วยเสียงปะ ด้วยเสียงมันมีความแบบ
เสียง
เออ
มีความไอเนี้ยมีความน่ารักอะ
มัน feel แบบเขาเรียกอะไร
ก็
naughty เหรอ
naughty
เออประมาณนั้นหน่อย
sexy เซ็กซี่สุกซน
ใช่ประมาณนั้นน่ะแต่คือเขาเป็นแมวขโมยใช่ไหม
ถูก
เออ น่าจะวะ
ก็ประมาณนี้ครับ
เลิศเลิศเลิศรอเพลงต่อไปจ้า
บ๊ายบาย